เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องข้าวมีปัญหาเข้ามานะครับ คุณสุรีรักษ์จากสุราษฎร์ธานีนะครับ มีปัญหาเรื่องที่ดิน สวัสดีครับ คุณสุรีรักษ์
สวัสดีค่ะ คุณถนอม
ครับเชิญ
ค่ะ
ครับ
เลยครับถามว่า
สุริรักษ์นะคะ
ถามเลยครับ
ครับ
ค่ะ อยากถามคือมีปัญหาเรื่องปิดทางขึ้นสวนบนภูเขาอะค่ะ ที่เกาะสมุยนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ ทางนี้ค่ะ ก็คือทางเรามีทั้งหมด 14 คนนะคะ ที่มีความเดือดร้อนหรืออาจจะมากกว่านี้ เพราะว่าที่ที่เขาปิดอ่ะ ก็คือมันสิ้นสุดทางหลวงท้องถิ่นนะคะ คนที่ปิดก็จะเป็น ผู้ดูแลมรดก นะคะเป็นผู้ดูแลมรดก
เขาเป็นเขาปิดทางและไม่ให้เราผ่านเราจะผ่านไปทำอะไรครับที่เราอยู่ข้างใน
ค่ะที่อยู่ข้างในค่ะ และที่มีผู้เดือดร้อนก็อยู่ประมาณ14แปลง
ซึ่งเราจะต้องผ่านที่แปลงนี้ใช่ไหมครับ
ทุกแปลงเป็น ใช่ค่ะ ต้องผ่านที่แปลงนี้ เพราะว่าที่แปลงทางตรงนี้ค่ะ ได้ผ่านกันมา คิดว่ามากกว่า100 ปี เพราะว่าตอนนี้คุณแม่หนูก็70 ปีแล้วค่ะ
ที่แปลงที่
ที่ว่าได้ใช้มาตั้งแต่เล็กๆ
เรา ที่แปลงที่เราผ่านเนี่ยเขาเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินมีเอกสารสิทธิ์ใช่ไหม
ค่ะเขาเป็นผู้จัดการมรดกค่ะ เป็นคนปิดทาง
แล้วที่ผ่าน เดี๋ยวนะผมถึงถามตอบให้ตรงคำถามเมื่อกี้ตอบไม่ตรงนะถามว่า
ค่ะค่ะว่า
ที่แปลงนั้นเนี่ยที่เขาเราจะต้องผ่านทางเนี่ยเป็นที่มีโฉนดไหม
มีค่ะ
คำว่ามีโฉนดกับมรดกคนละคำตอบนะ
อ๋อค่ะ
แปลว่าเราผ่านในที่ที่มีโฉนดของคนอื่นเขาแล้วที่ผ่านมาเขาให้เราผ่านไหม
ผ่านมาคือใช้มาตั้งแต่สมัยปู่แล้วค่ะตั้งแต่สมัยคุณตาแล้วค่ะ
เขาให้ผ่านด้วยวิธีไหนเขาให้ผ่านด้วยวิธีไหนขับรถผ่านไปเดินเข้าออกได้หรือยังไง
ก็ ค่ะขับรถผ่านเข้าได้ค่ะ
มีทางเข้าออกมีรถเข้าออกได้แล้วที่แปลงเนี้ยที่มีปัญหากับพวกคุณ10 กว่าคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยที่ทำให้ออกไม่ได้เนี่ยออกสู่ถนนไม่ได้เนี่ยมันเคยเป็นที่แปลงเดียวกันมาก่อนไหมหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะคือ
หรือคนละแปลง
คนละแปลงค่ะ
คนละแปลงอ้าวคำถามคุณก็คือว่าทำยังไงถึงจะออกได้ใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
คุณเจรจากับเขาแล้วเขาไม่ยอมปิดทาง
ค่ะ เราเดือดร้อนเราเลยไปเดี๋ยวนะคะ
คำถามต่อไป คำถามต่อไปก่อนถามว่าแล้วคุณมีทางออกอื่นไหมนอกจากที่แปลงนี้
ไม่มีค่ะ
ที่จะออกสู่ถนนที่แปลงนี้ขวางทางอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ผู้จัดการมรดกของที่แปลงนี้เขาปิดทางเข้าออกไม่เราเข้าออกถามว่าจะทำยังไงคุณเจรจากับเขาแล้วเขาไม่ยอม
ใช่ค่ะให้ศูนย์ให้สำนักงานยุติธรรมจังหวัด ยื่นเรื่องไปกับเขาแล้วเขาบอกว่า ไม่สมัครใจเข้าไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะคะ
โอเคแสดงว่าคุณต้อง
ทางสำนักงานยุติธรรม
หาทนายความมาฟ้องเปิดทางถ้าอย่างนั้น
อ๋อค่ะ
ยุติธรรมก็คงแจ้งคุณแล้วแหละ
อืม
คำตอบเดียวกันครับคุณก็ต้องหาทนายความมาฟ้องเปิดทางครับยังไงคุณได้ออกทางที่ว่านี้แหละ
อืม
แต่จะออกแบบภาระจำยอมหรือจะออกแบบทางจำเป็นหรือจะออกแบบเสียค่าตอบแทนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งหาทนายความมาฟ้องเปิดทางครับ
อ๋อทนายความอย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับไม่มีทางอื่นครับต้องใช้กฎหมายครับเขาก็ปิดเขามีสิทธิ์ที่จะปิดครับแต่เราก็มีสิทธิ์จะฟ้องเปิดแล้วศาล
<laughs>
อืม
ก็จะให้เปิดให้เรานี่แหละถ้าเราจำเป็นจะต้องเข้าออกเพราะบ้านเราอยู่ข้างหลังนี่ขอคุ้มครองฉุกเฉินเลยขอคุ้มครองชั่วคราวขอให้เปิดทันทีในระหว่างที่ยังศาลยังไม่ตัดสินยังได้เลย
อืม
ค่ะก็มีบ้านอยู่บนนั้น แต่ว่า ไปไปมามาอยู่อะค่ะ หมายถึงว่าพอเขาปิดเราก็ไม่ได้ไปเลยไม่ได้เข้าเลย
ก็ต้องดูความจำเป็นดูความจำเป็นถ้าเรามีความจำเป็นเราจะต้องเข้าออกทุกวันทุกวันทุกวันแล้วเขาปิดไม่ให้ออกเลยนี่ขอคุ้มครองชั่วคราวไงขอให้ศาลเปิดเลยทันทีที่ฟ้องนะไม่มีทางเป็นอย่างอื่นใช้ทนายความฟ้องเรื่องนี้นะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ใช้ทนายความฟ้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ถูกต้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ